บ่โอ้
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้
โอ้
เอาชนก่อนชนก่อน อู้เอา
โอ้ยเป้าด่วนสิมันนัดมากินในป่าในดงคือเถอะเนาะมื้อนี้เนาะ เอาเอาเอาว่างผ้าเขาก่อน โอ้ยจิบเขาใหญ่ข่อยจิบเขาเท่าแม่หนึ่งฮ้อนๆอ้าวพี่น้องสวัสดีจ้า ช่องบ่าวอุดรสาวอุดร มื้อนี้ มีแต่คนถามว่าซุมเจ้าเซากินกันแล้วบ่นี่สิกินเลยมื้อนี้บ่าวอุดรนัดมากินโดยตรงเลยนี่เพิ่นว่า สิกินอาหาร ที่สาวอุดรบ่เคยกินว่าซั่น มันมีหยังแหน่ที่ข่อยบ่เคยกินข่อยก็คิดอยู่เด้มันมีอยู่ซะบ่เบิ่งสภาพหุ่นเนี่ยขนาดนี้มันต้องกินทุกอย่างเป็นแล้วเนาะ ใส่เหลือแต่รถถัง <laughs> นานมาเถอะบุบ่แล้วนัดว่าฟ้าวมาเด้อซั่นเขาเลยสิเย็นก่อน เฮ้ย ไหนล่ะบัดนี้
โอ้นัดอยู่ไกลแท้เจ้าก็ได้
โอ้ยเดี๋ยวผู้ใดว่าอยู่อันอันอันอยู่อยู่โคกอยู่โคกอยู่ป่าอยู่ป่าเนาะก็เห็นแล้วป่าเนาะ
มื้อนี้มา มากินจุ
จุ
เออ จะบอกพ่อแม่พี่น้องหรอบ่ว่าสิมากินหยัง
ข่อยบอกแนวมากินแนวอันอันอันข่อยบ่เคยกินเด้เจ้าว่า
แม่นบ่
งั้น
มื้อนี้เฮาไป ไปหว่านแห
ไปว่านแห
ไปหว่านแหก็บ่ได้ พอดีไปซื้อหมูบัดนี้หมูก็เบิดเขียงยาย ยายสีน่ะเบิด
โอ้ย
บัดนี้เฮาเลยไปหาหนู
หาหนู หมกคัก
แต่บัดนี้ มันบ่ได้หนูแล้ว
อ้าว
แม่มันออกไปไสบุนี่
โอ้ย ไม่ได้กินหยังหรอบัดเนี่ย
มันได้แต่ลูกมันนี่แล้วนี่ นี่ลูกมันนี่แหมเห็นอยู่บ่ นี่ลูกมันแหม
ลูกมัน
เออนี่ลูกหนูนี่
โอ้ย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 มันแม่นอยู่บ่บ่าวอุดร
เอ้า เฮาก็ว่าสิมาลองกินเบิ่งนี่แหล้วนี่
ฮะอุ้ย
นี่
อุ้ย
หนูนี่มันแม่มันบ่แม่มันบ่อยู่เฮาก็เลย นี่แหละนี่เฮาว่าสิลองกินเบิ่งนี่
แม่มันหนี
แม่มันหนีเหลือแต่ลูกมันนี่
เจ้าเลยเอาลูกมันมา
เออเนี่ยมันยังอยู่หั่งอยู่เลยนี่เฮาเลยได้มาดิ
เอาเจ้าเจ้าบ่ประกอบอาหารอะเลยบ่
น้ำจิ้มมันมาจุดิ
เจ้าเจ้าให้ข่อยเตรียมมาจุอันนี้บ่
เออตะเกียบอยู่ไส
เอาเอาเอาข่อยว่ามันมันซุ่งดินข่อยว่าข่อยจับบ่คือหรอว่า
เอาตะเกียบเอาตะเกียบจับจับ
ตะเกียบตะเกียบ
เอาถือเอา ลองลองกันนะ นี่ลองมึงเอาตัวน้อยก็ได้เอา
ค่อยๆตัวน้อยบ่
เออนี่ ลองขีบกันนะ
บ่
นี่นี่นี่เดี๋ยวได้เอาตัวนี้
โอ้
เอาชนก่อนชนก่อน อู้เอา โอ้ยสาวอุดร เขาว่าเอา
เอาบ่ มันบ่คือ
เอาเอาพันธุ์ดีกว่าเนาะพันธุ์ข้าวข้าว
แม่น
เออ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอาเฮ็ดคือหยังเกาะ
ซูชิ
ซูชิเนาะเออเออเออโอเคโอเค
โอ้
นี่นี่
มันมันแม่นอยู่บ่ล่ะว่าอุดร
แม่นเฮากินตัวใหญ่นี่ล่ะนี่ นี่
เขาเขาพากันกินจั่งซี้อยู่บ่
ก็กินจั่งซี้ล่ะนี่เบิ่งเด้อ
มัน
โอ้ยคีบก็บ่คือเว้ยมันสิหลุดมือแหม
มันหลุดให้แล้ว
เจ้าจับคีบมึงดู
เอา
เอาคีบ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 ลองอ้าปาก
เอาคีบไว้ให้มันมัน โอ้ย มันแม่นบ่ล่ะมันมันมันแม่นบ่ล่ะกินจั่งซี้น่ะ
อือโอ้ย มันดิ้นแม่สาวอุดร เอาสิ
มันแม่นบ่
เอาสิอันบายข้าวดีกว่าเฮ็ดคือจั่งหยังซูชิซูชิอะน่ะ
แม่เขา
เออเฮ็ดมาเฮ็ดมา เร็วๆเอาบายข้าวมาบายข้าวมา เอามาสองปั้นเด้อสองปั้นเฮา
มันแม่นบ่เนาะ
เป่าเย็นๆก่อนนี่ล่ะ
หมูสิฮ้อน
บ่ล่ะเฮาสิร้อนปาก
มันสิสุกโอ้
ปาน เฮ็ดเอาเอามาอีก
จั่งซี้บ่
เอามาอีกเอามาอีก เฮ็ดแผ่นเฮ็ดเป็นเป็นแผ่นเป็นแผ่น
ข้อยเคยเห็นแต่อันอันอันมะขามบ่ายข้าว
เอามาอีก นี่ละหนูบายข้าวนี่ เอามาเอามา เอาซ้ำกันนี่ เอามามา
แม่นบ่วะ
เอาลองเบิ่งตัว เนี่ย
โอ้ยเกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาข้อยก็บ่เคยมาบ่ายข้าวใส่หนูเด้อ
เจ้าตัวใหญ่เฮาตัวน้อย มา
ข้อยว่ามันเอ้า เอ้า
จับไว้จับไว้ เฮาสิเอาหนูใส่ให้เจ้าเจ้าตัวน้อยเด้อ
อือๆ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง เอา บ่เคยกินเนาะก็ต้องลองตัวเนาะ
ลอง
เออเนื้องัวก็ยังจุได้
มัน มันก็เนื้องัวอยู่
เอานี่ของเจ้าเอานี่ตัวน้อยนี่ เจ้ามักเอาเอา
โอ้ ยเนื้องัวยังจุได้ว่าซั้นเออ
จับจับจับนี่เอาใส่เอาเอาพันมัน
เอา
พันพัน
เอาพันสิเลยบ่
เออนี่ละ นี่เฮาเอาตัวใหญ่เฮาตัวใหญ่
นี่สิเลยบ่
นี่ละนี่
โอ้โฮ มันคือบ่ล่ะคือบ่ล่ะ
เออคือบ่จะว่าคือบ่
เอามันก็คือ
คือบ่คือบ่ คือบ่ อุ้ยเฮาว่าลอง จิ้มมึงบ่จิ้มมึง
เอาของข้อยคือดิ้นอยู่ซั้นน่ะ
แต่ว่าเฮาเฮาอยากกินสดๆลองเบิ่งไหม บ่ต้องใส่น้ำจิ้มเนาะเอาลองกันน่ะ อ้า โอ้ย เฮาย้านมันเหนียวโพดกินใส่ผักดีกว่าห่อผักห่อผัก
แม่นๆๆๆข้อยย้านมันข้อยย้านมันหยาบเนาะ
เออห่อผักห่อผัก แม่นๆเอาลงก่อนลงก่อน
มันสิแม่นบ่วะ
ลงก่อน นี่ห่อนี่มันก็บ่คือนี่เห็นบ่
เออ
มันบ่คือต้องพันผักพันผัก
เออ พันผักเลยติ
เอ้า ก็เจ้าเบิ่งติล่ะห่อจั่งซี้มันบ่คือนี่นี่
อือๆ
เนี่ย เห็นบ่ห่อจั่งซี้มันบ่คือนี่เฮาต้องพันผัก
อืม
พันผัก
เขากินกันแนวนี้ติ
จั่งซี้ล่ะเฮาว่าน่ะ พันผักพันผักพันผัก โอ้ยเบิ่งแหน่พันผักพันผักเฮา
อือ
เอา
จั่งใดบาดนี้
เดี๋ยว เฮาพันผักเอานี่ใส่ก่อน
แล้วเอาใบเอาใบนี้
นี่มา เอาใบนี้ เออ
นี่เอาใบนี้
เอาผักอันนี้มาก่อน
ผักหยังบานน่ะผักอันนี้
เอาผักนี่ตัว
โอ้ผักอันนี้
มา
นี่นี่นี่ผักเอิ้นผักหยังเหรออืมอืมผักอิหยังเหรอข่อยก็เจ้า
ผักป้อมหอมป้อม
เออหอมป้อม
เอาหอมมา
ต้นหอมแม่นบ่
ต้นหอม เจ้ามาของเจ้านะ
นี่เห็นบ่พันเห็นบ่
นี่ นี่ใส่จั่งซี้
จั่งซี้อ๋อหักหักใส่แม่นบ่
เขาว่ากินเป็นตาแซ่บกว่าเดะ
อื้อหอมแม่นแล้วเนาะมัน
หอม
มันค่อยแก้คาว
เออ นี่นี่ลงจั่งซี้เห็นอยู่บ่
อือๆๆ
นี่ พันใส่ตัว
ตัวนี้จั่งซี้ติพันจั่งซี้เลยแม่นบ่
เออนี่พันจั่งซี้เลยนี่
เห็นบ่
นี่ พันทางนี้ เออ นี่ นี่ โอ้ คือคือคือเอาจิ้มก่อนบ่เรา
เดี๋ยว
จิ้มบ่ จิ้มบ่
จิ้มสิบ่
จิ้มจั่งซี้แหล้ว โอ้ย แต่ว่าเราย้านเราต้องลองกินสดสดเบิ่ง
กินสดๆนี่น่ะ
เออ เอา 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 โอ้ย กินยากแท้สาวอุดร หึ เราว่า
มันมันยากโพดเจ้าน่ะ
มันยากเนาะ เอาไปคืนแม่นบ่
โอ้ยข้อยว่าแม่นเจ้าเอาไปคืนแม่มันซะเจ้าเอามาแต่หลุมใดเจ้าก็ไปคืนแม่มัน
เอาไปคืนแม่เนาะ บ่คือดอกเราว่า เอาไปคืนแม่ดีกว่าเนาะโอ้ย
ข้อยว่ามันมันกินบ่ได้ดอกข้อยว่าน่ะ
กินบ่ได้ดอก
ข้อยเห็นหน้ามันแล้วข้อยก็กินบ่ลงคือกัน
คือยังน้อยอยู่ ให้เขาไปใหญ่ก่อนเนาะ
เออ
เออ ให้เขาไปใหญ่ก่อน
ข้อยอั่นเอามาผัดเผ็ดมาหมกคืออยู่
เดี๋ยวเราไปคืนก่อน คืออยู่เนาะ อือ
อันนี้ข้อยว่ามัน
เอาเดี๋ยวเราไปคืนแม่ก่อน เจ้า
ไปไปไปเอาไปคืนแม่มันโอ้
เออ ไปคืนแม่ก่อนดอก
ย
เอาไปเลยพี่น้อง ขอเอาไปคืนแม่ก่อนดอก
แล้วบ่ได้กินดอก
เดี๋ยวไปเอาตัวแม่มันมา
เออตัวแม่มันน่ะค่อยคือ
เออ นี่ตนมัน
ข้อยว่ามันกินบ่ได้ดอกเจ้าจะคิดว่ามันจุคือเนื้องัวมันบ่แม่นเดะข้อยว่าน่ะมันบ่แม่นบ่าวอุดรเจ้ามันหนูมันบ่แม่นเนื้องัว
แม่นบ่
เออเจ้าสิมาจุเนื้องัวจั่งใดคือเนื้องัวจั่งใดเดี๋ยวนี้น่ะ
โอ้ย โอเค โอเค แค่นี้ละ ไป เดี๋ยวไปหาอันอื่นมากินดอก
หาอันอื่น
เออ ไปก่อน
โอ้ยมันก็สิ
เจ้า เดี๋ยวไปหาอั่นตัวแม่มันมากินก่อน แค่นี้ละ
หาตัวแม่
เออ
มื้อใดข้อยสิได้กินบัดน่ะมื้อเช้าก็หมดมื้อซั่วสิแลงเพิ่งกลับมาน่ะ
เอา แค่นี้ละ แค่นี้ละ โอ้ย
เอา
ไปก่อน
เอาเอาผักน้ำจิ้มเอามาก็บ่ได้กินว่าแล้วว่ากินแนวที่บ่เคยกินมันก็บ่เคยกินโพดเนาะพี่น้องมันโอ๊ยไผสิไปกล้ากินเนาะโอ๊ยดิ้นดุกดิกดิกอยู่เนาะเงิดคนจังบ่เอา